ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา one two three ก่อนนอนก็จดก็จดว่ามีนะจดว่าเธอให้เจอที่เก่า แต่งตัวสลอกันตั้งแต่ตอนเช้าถึงยังไงวันนี้ต้องทัน ห่วงเธอก็ห่วงห่วงยิ่งกว่าชีวิตแต่ก็โทรไม่ติดนี่นา ก็เอาเหอะลงท้ายก็ยังมาก็ยังมาให้เธอดีใจเลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย โกรธจริงหรือเปล่า อย่าเคืองฉันเลย โกรธจริงหรือเปล่า อย่าเคืองฉันเลย เจอคนนี้ฟินเลย บอกตรงรักจุงเบ อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงนี้มองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่รอมันนานคอยมันนานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร โอ้ โอ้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 ยน่ากลัวจังเลยฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า คิดทิ้งกันไปก็ทิ้งกันหน้าตาเฉยว่าว่าว่าโอ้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 ยน่ากลัวจริงๆฉันจะตายฉันจะตายไม่เอ่ย สงสัยต้องลองให้รู้ไปเลยสักที มันแรงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัวมันแรงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์หลายใจพอลองไปรักแล้วเราเวียนหัวมันแรงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมายดูไปก็รักรักมันทุกตัว มันแรงไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์หลายใจพอลองไปรักแล้วเราเวียนหัว
ได้ที่สิบได้ที่สิบได้ที่สิบคือ
เรื่องดี
และไพริตและไพริตและไพริตคือ
คิงห้อย
สีกาดิบสีกาดิบสีกาดิบคือ
จักรจันทร์
จิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำจิงโจ้น้ำคือ
จาริต
ฟอมีสิทธิ์ฟอมีสิทธิ์ฟอมีสิทธิ์คือ
เปิด
ผู้ลิสิทธิ์ผู้ลิสิทธิ์ผู้ลิสิทธิ์คือ
เยอะ บนบน ดวงกวาง โอ้โอ้โอ้ กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ไหนใครว่าไม่กล้าก็ไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว เธอเลยอยากถอยมาดูฉันก่อนว่า ไหน เกรงใจหรอกนะ ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว เธอเลยอย่าถอยถอยไปซะก่อนเดี๋ยวรู้กันนะ เอาเพลงต่อไปเพลงสุดท้ายใครยังไม่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาครับผมเชื่อว่าเพลงนี้ทุกๆคนร้องได้เต้นได้พร้อมกัน one two three ไปไปกันเลย เฮ้เฮ้ ลุกขึ้นมาใครยังไม่ลุกขึ้นมา ว่า loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มายมันโดน you so สึกก็ตาย I hate you รักไม่อยากจะน้ำตาออกมา Oh yeah too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัดอ่ะ
แรงๆมันอยู่กันงั้นพอดูวันน่ารักใช่ไหม
เริ่มที่นางเอกเขาหลับวันผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action
ย้ายไปอยู่บางรักออกไปแล้วเดิมที่อยู่บางรัก
บางจากอยู่มาทั้งชีวิตทำไมจะคุมนึกน่าจะไปอยู่วันน่ะผิดหวังยังกับพรองโซลองลองลองน้อยใจใช่ไหม
แค่แล้วรักสีชมพู
ไม่ทำคำพูด love you too much ใส่บทใส่บท
So much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว
ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว ว่า
รักเธอมากเกินมากไปมากมากมากมาย
Don't you so sick and I I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออกมา I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย Yeah.
คุณผู้ชมคะและช่วงเวลานี้ขอต้อนรับหนุ่มน้อยมาดทะเล้นหัวใจเต้นเป็นจังหวะน้องซีดีเดอะสตาร์สิบค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยตายแล้ว คุณพี่ดูแล้วมันแล้วมันเหนื่อยแทนน้องจริงๆเลย
อุ๊ยน้องเก่งมาก
ครับ
เออ
ขอบคุณครับ
นี่เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ซีดีได้เห็น
ให้เห็นตัวเอง
ตัวเองเล่นคอนเสิร์ต สิบห้า นาทีเป็นยังไงบ้าง
ก็ สนุกดีครับเพิ่งเห็นเหมือนกันว่าเออคนเต้นตามเยอะเหมือนกันนะก็ดีใจ
มันมันจริงๆนะเออ
ครับ
นะคะช่วงดูไปน้องก็บอกว่าเนี่ยช่วงเนี้ยผมเริ่มจะ
นะคะ
หมด
หมดแล้วนะคะ
หมดแรง
นะ
นะคะใส่
ครับ
น้องก็เต็มที่
หมดใส่หมดนี่ไม่ได้บอกคุณนะ
บอก
บอก
บอกตัว
ตัวเอง
ตัวเอง
เอง
อ่ะมาเริ่มสัมภาษณ์กันเลย
โตตายแล้วกำลังมันกำลังสนุก
ครับ
อารมณ์ก็เหวี่ยงลงดีฟดาวเลย
ไม่ได้เราต้องเข้าเรื่องเลยนะคะอ่ะ
ค่ะ นะคะ
ครับ
มาถามคำถามเดิมๆ
ค่ะ
ที่เราถามทุกคน
นะคะ
เป็นยังไงบ้างตอนเลย
ครับ ก็ happy มากครับ มีความสุขมากก็ออกมาก็มีแฟนคลับให้การต้อนรับก็ดีมากเลยครับ
อืมในห้องแต่งตัวเรานี่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
นะคะ เรียกว่าอบอุ่นมากอะ
โอ้โหมาจากไหนแต่ก่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้พอ
ครับ
นะคะ
มีซีดีมานี่มารุมมาตุ้มกันเข้ามาเลยทีเดียว
มันมารุมล้อมนะ เราไม่รู้เลยบริษัทเรามีคนเยอะขนาดนี้
นั่นน่ะสินะคะ
นะคะอืม
ต้องพี่ต้องถามแบบว่าคำถามสะเทือนอารมณ์น้องแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เมื่อคืนวันอาทิตย์
ครับ
นะคะมีภาพไหมคะ
ขอดูภาพหน่อยค่ะ
พี่ต้องหอบบิ้วบรรยากาศนะ
คือคำตัดสินจากคุณ
นี่แหละค่ะที่น้องต้องยืนจับมือกับพี่กั้งอยู่สอง
คนไทยทั้งประเทศครับ
<laughs>
มันเป็นช่วงเวลาที่บีบหัวใจมากพี่เข้าใจ
ครับ
พี่อยากถามความรู้สึกของน้องเนี่ยค่ะตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ตอนนั้นก็เฉยๆนะครับ
อ้าวล่ะคะ
ซีดีครับ
ครับ
ทำไมล่ะคะน้อง
ก็คือมัน
คือมัน
มันมาไกลมากแล้วครับไม่คือไม่ได้คิดอะไรแล้ว
อืม
ผมก็คุยกับพี่กั้งกับพี่เต้ก็แบบเออคงออกวีคนี้ก็คงไม่ไม่มีใครเสียใจ
คุยว่ายังไงบ้าง
เสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไป
แล้วครับ
หรอ
ต่อครับ
อ๋อ
อ๋อคือตอนนั้นก็คือที่แบบ ที่รอผลประกาศอยู่ก็คือแบบจะปล่อยใจว่างแล้วคือเป็นตัวเองก็ได้คือยังไงก็ได้
โอ้ว่างมากครับ ใช่ครับ เพราะว่าเราก็ทำเต็มที่แล้วด้วยครับ ไม่รู้จะเสียใจอะไร
อื
ครับ
ม
แล้วพอเขาเรียกชื่อซีดีนี่คือคิดในใจว่าไงคะ
ก็โอเคครับ
โอเคแล้ว
อืม
ก็ ก็หายหายเหนื่อยอีกอย่างนึงด้วยครับ เพราะว่าพี่อีกสองคนเนี่ยเหนื่อยหนัก
พี่ก้างกับพี่
ผมก็
อ๋อ
เต้
จะสบายหน่อยครับ เพราะว่า
อ่า
พี่ๆทั้งสองคนนั่งซ้อมคอนเสิร์ต สามสิบ นาทีด้วย
ใช่
ซ้อมคอนเสิร์ต Impact ด้วย โอ้โหหนักเลยครับ
โอ้นะคะ
อืมนะเอามองโลกในแง่ดีไง
เออใช
นะจ๊ะก็ออกมาพักรอข้างนอกอย่างนี้
่ ได้เลย
ครับ
นะทำไมให้เราได้ถามคำถามเดียวเองล่ะ
นะคะ แค่นี้เขาบอกยั่วให้ยั่วให้อยากเฉยๆไม่แล้วเดี๋ยวซีดีไปแล้ว
แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเหรอ <laughs> เมาเดี๋ยวกลับมาสัมภาษณ์
เอาแค่นี้เหรอครับ
เดี๋ยวยัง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 
น้องตกเก้าอี้เลยนะเมื่อกี้
โอเค
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรากลับมาคุยกับซีดีแบบยาวๆค่ะ
ค่ะ
คือคำตัดสินจากคุณ คนไทยทั้งประเทศครับซีดีครับ เสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อครับ
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา ปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ
มามาสัมภาษณ์ต่อเลยดีกว่า
ใช่แล้วน้องซีดีเรามาคุยกันต่อเลยนะคะ
ครับ ครับผม
มามามา
ออกมาแล้วไม่เป็นไรหรอกเขามาอยู่กับพี่ happy ตรงนี้นะคะ
ครับ happy มากครับ
แต่ว่าพี่มีคำถามถาม
เออ
พอในอาทิตย์หน้าเนี่ย
ครับ
พี่ๆเขาต้องแบบว่าทำคอนเสิร์ตสามสิบนาทีกันใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นซีดีอ่ะได้อยู่ถึง week นั้นอ่ะ
ครับ
แล้วคอนเสิร์ตสามสิบนาทีของซีดีเนี่ยคิดไว้ไหมว่ามันจะแบบว่าเป็นวางแผนว่ายังไงธีมเป็นยังไงใครจะเป็นแขกรับเชิญจะเอาเพลงอะไรอะไรคิดไว้บ้างไหมคะ
ครับตอนแรกจริงๆก็ยังไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
คิดแค่มินิคอนสิบห้านาทีก็แบบ
นาที
ก็เหนื่อยแล้วนะ
เอาให้รอดก่อนประมาณนั้น
ก็ ก็เอาให้รอดก่อนก็ยากแล้วครับ
เออ เอออ่ะพอเป็นอันนี้
แต่วันนี้ก็ลองลองมาคิดดูก็
แล้วเออ
ก็อยากได้แบบสนุกสนุกเหมือนเดิมแหละครับก็อยากจะแบบ
อ่าเหมือนเดิม
อืม
เต้นเต้นสนุกสนุกเน้น cheer up เน้น
ค่ะ
หนูจะเมเล่สักกี่สักกี่สิบเพลงดี
entertain โอ้คงไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อหกนี่เต็มที่แล้วนะ
<laughs> หกหกผมก็ลงมาล่างเวทีผมก็ตายแล้วครับ
อ่ะ
จาก
ครับ
จากจากเมื่อสิบห้านาทีบอกว่าอะไรนะใส่เต็มใช่ป่ะ
ใส่เต็ม
ใส่เต็มครับ
สามสิบนาทีซีบอกไส้แตก
ไส้แตกครับ
และธีมมันจะเป็นยังไงประมาณไหน
ก็คงจะแบบเน้นสนุกอะครับเน้นเต้นแต่ว่าอยากจะแบบเพิ่มเต้นโชว์บ้างเพราะว่า
อ่า เออ
ถ้าถ้าถ้าดูเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นแบบเน้นเต้นสนุกอย่างเดียวเลยจะแบบ
จะเต้นแบบ ใช่ใช่
อ๋อเต้น
ไม่ได้มีแบบเต้นโชว์แบบ
อ่าคือเขาก็หุ่นยนต์ได้นะเต
อะไรอย่างเงี้ยเลย
อ๋อรอรอรอโอ้เอ้ยมันเลิศอยู่นะ
งอะไรเงี้ย เขาก็มี step ได้นะเตงอย่างเงี้ย
รอรอรอแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีก
มีแขกรับเชิญไหมอยาก
อะไรนะครับ
อยากให้มีแขกไหม
จะอยากจะมีแบบว่าเออมีแขกรับเชิญอะไรอย่างงี้
จริงๆก็คิดไว้ครับ
เหรอเหรอ
ใครบ้าง
ก็อยากอยากร้องกับพี่ตั้มครับ
พี่ตั้ม
พี่ตั้มวรวุฒิ
พี่ตั้มสุทนครับ
อ๋อ
<laughs> พี่ตั้มสิทธิ์
พี่ตั้มเดอะสตาร์สิบ
ครับ
พี่ตั้มเดอะสตาร์สิบ
พี่ตั้มเดอะสตาร์สิบของเรานี่แหละ
ครับ
อ๋อฉันก็นึกว่าพี่ตั้มแบบพี่ตั้มเดอะสตาร์เอ่อรุ่นพี่ไงเพราะว่าเห็นมาแบบแนวแนวเดียวกัน
เอา อ๋อ อ่าเป็นตั้มของเรา
ครับ
ทำไมถึงเป็นพี่ตั้มสุทนล่ะ
อ่ะร้องเพลงอะไรเออ
ก็คือแบบตอนอยู่ในบ้านสนิทกับพี่ตั้มมากครับก็เลยแบบ
อ๋ อ
อยากร้องเพลงกับพี่ตั้มครับ
อ๋อ
อืมก็ต้องเพลงช้าสิถ้าลองกับพี่ตั้ม
เป็นอย่างนั้นเหรอ
อาจจะให้พี่ตั้มแดนครับ ใช่แล้วก็
เฮ้ย
<laughs> ค่อนข้างจะบังคับ
ให้พี่ตั้ม ให้พี่ตั้มโกนหนวด
แล้วก็แดนเหรอ
<laughs> ใช่
รอรอแล้วแล้วร้องเพลงอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
มีคิดไว้มาร้องเพลงอะไรดิ
อาจจะเป็นคุณละคุณครับ
เออทำไมเพลงมันสื่อความหมายไปให้พี่ชวนคิดอะไรประมาณนั้นเหลือเกิน
แล้วคุณและคุณเท่านั้นอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ครับ
นั่นน่ะสิ
อืมนะแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรคิดอีก
อืมนะคะ
อะไรนะครับก็
ไหม สามสิบนาทีเนี่ย
โหยก็อยากอยากจะพูดคุยกับคนดูให้มากขึ้นครับก็อยากจะขอบคุณทุกๆคน
พูดสักยี่สิบนาทีเนาะแล้วเราก็เล่นสัก
ใช่ครับแล้ว
อืม
สิบนาทีเราก็ปิดคอนเสิร์ต
แล้วใช่ ใช่ครับดีเลยครับ
โห
รักกันเลย
จะได้ไม่ต้องโดนว่าเจอ
นะคะแฟนๆก็เสียดายไปแล้วตอนนี้แบบ
เออ เออเลิศ ที่สุดแล้วนะอ่ะ
นะคะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา ใช่นะอ่ะมา
นะคะ
เอส เอ็ม เอส ทางบ้านหน่อยไหมสลับสลับกันไป ให้ถามว่าเออพี่พี่มีอันนี้ข้อสงสัยส่วนตัวนะ
ครับ
ทำไมถึงชอบจับซีดีไปจิ้นกับทุกคนในบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศ มันยังไงอะคะน้อง
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เพิ่งออกมาผมก็เพิ่งเห็นแบบ
เออน้องเขาไม่รู้กระแส
อ๋อเออเออ
อะไรอย่างนี้
เขาก็เพิ่งยังตกใจว่าเฮ้ยนี่จับ
แล้วพอพอ
ใช่ครับ
ซีดีกับพี่กั้งด้วย
ใช่ครับ
แล้วพอออกมาแล้วรู้แล้วว่าเออ
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงว่าเขาจับเป็นคู่จิ้นซีดีกับพี่กั้งมาเนี่ยหวานหวานจะขนาดเนี้ย
ก็รู้สึกดีนะครับสนุกดีครับ <laughs> ก็แบบก็ดี
เอ อ
อ๋อ
ครับที่แบบมีแฟนคลับแบบคอยเชียร์เราแบบเป็นคู่อย่างนี้ก็ดีที่เขาแบบให้กำลังใจเราทั้งคู่จริงๆแล้วถ้ารักผมก็อยากให้รักทุกคนครับที่เป็น
อืม เออ อื
The Star
ม
รักกั้งซีกั้งซีกั้งซี
ได้หมดมีแบบอุ้ยนอกจากแบบว่าจะจิ้นกับพี่ก้างแล้วยังมีหมดทุกคนอ่ะบิวก็มีซี
มี ซีดีบิ
ครับ
ตั้มก็มี
ว
ครับ
ซีบิวก็มี
เออมีหมดอ่ะ
นะคะคือทำไมด้วยความที่แบบเป็นเราเราเป็นคนล่าเริงหรือว่ายังไงเนาะ
ใช่ครับอาจอาจจะเป็นเพราะผมเป็นคนแบบชอบชอบแบบอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยครับชอบแบบสนิทมากๆกับพี่ทุกคนเงี้ย
อืม
เหรอเหรอ
อ๋อชอบไปนัวเนียพี่เขา
ใช่ ใช่เฮ้ยไม่ใช่ขนาดนั้นครับ
อืม <laughs>
อะไรในตัวเราที่ทำให้คนในบ้านรักเรา
<laughs> ก็คงจะเป็นแบบผมเป็นคนสนุกสนุกอะครับแล้วก็ฮาฮาเน้นมันมันลุยๆอะครับ
อืมอืม
ใช่
อืม
อืม
ครับ
นะคะ
อืมอืม
มีอะไรอีกมีอะไรอีก เขาบอกว่าซีดีคะขอสามคำหลังออกจากบ้านค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
เอ่อฟินฝุดๆครับ
เออเออไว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 และเร็ว
<laughs> นะคะ ฟินฝุดๆนะ
นะจ๊ะ
ครับ
คะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
อ่ะมา ก็จะเป็นคำแบบว่ารักรักมา
อ่า
เอออยากให้ซีดี dance คู่กับพี่กั้งจังเลยอยากเห็น
อ๋
ถ้าจะได้ dance กับพี่
อืม
อ
กั้ง dance เพลงอะไรดีคะ
เอ่อเพลงอะไรดีเหรอครับ
อืม
อาจจะหญิงลีครับ
ฮู
<laughs> ขอใจเธอแลกเธอโบเอ้ยเบอร์โทร
แล้วเบอร์โทร
เล่นมุกครับเล่นมุกเล่น
เฮ้ย
เออพี่พี่หัวเราะพี่ก็หัวเราะไปเมื่อกี้
มุก พี่พี่กั้งชอบเล่นมุกไงครับอยู่ในบ้านผมก็เลย
อ๋อ
อ๋อเล่นเทอร์โบ
แบบสอนใช่
ขอใจเธอแลก
เทอร์โบอื่นจะได้ยิน
เสียงรอสาย
เบอร์โทรครับเบอร์โทร แก้ผมหน่อย
พี่เป็นคนไม่แก้มุกด้วยสินะคะ
พี่พี่ร้องต่อนะจ๊ะ
พี่เป็นคนตอบไปเรื่อยเปื่อยด้วยสินะคะ
เอออ่ามาเรียบร้อย
ถามดีกว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
คือต้องมีโอกาสได้ทำงานในวงการอยู่แล้วล่ะ
อืม
ถามว่ามีความสนใจอะไรในงานในวงการบ้าง
ครับ
นอกจากนักร้องแล้ว
อืม
นักเต้นแล้วสนใจอย่างอื่นบ้างไหม
อืม ก็จริงๆก็อยากอยากลองทำหลายๆอย่างดูครับก็
ค่ะ
ไม่รู้ว่าอนาคตจะได้ลองทำอะไรแต่ว่าถ้าผมได้รับงานอะไรมอบหมายมาผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
โอ้โหเออ
และและที่หนูอยากทำล่ะ
ที่อยากทำก็
ท้าทายแบบอยากลองอ่ะ
อยาก
เฉพาะเฉพาะเจาะจงให้แจ้งหน่อยสิคะ
อยาก ครับ ก็อยากลองเล่นหนังครับ
หนังเลยเหรอ
โอ
ภาพยนตร์ครับ
เล่นบทอะไร
้
ก็อยากจะเล่นแบบ นักเรียนสนุกสนุกเงี้ยครับเหมือน
เหรอ
เหรอ
ใช่ครับอย่าง
โอ้โห
ซักซีดอย่างเงี้ยครับอย่างฮอร์โมนเนี้ยผมชอบ
โอ้
อ๋อเป็นวัยรุ่นไงวัยเข
สสนุกดี
น้อง
ครับ
า
ซีดีเล่นฮอร์โมนนะ
เออ แล้วคิดว่าถ้าเกิดเป็นเป็นตัวเองจะเป็น
love scene ป่ะ
character แบบไหน
ผมเหรอครับ
เออ
ก็หน้าน้องเลยเนี่ยเอา
อืม
ยังไงอะ
character นี้เลย กวนๆทะเลนทะเลนสนุกสนุก
ครับ ครับ
ดูดูหน้าเขาเคลิ้มมากเลยนะ
ใช่
เออหน้าเขาเริ่มฝันละเริ่มเขาเริ่มฝันไกลละ
เริ่มฝันแล้วเริ่มฝันแล้ว
ใช่ใช่ใช่เออนะใช่ไหมใช่ไหมแล้วดูได้ดูฮอร์โมนบ้างหรือเปล่า
เออครับโอเค ดูครับดูทุกตอนเลยชอบครับ
เออ่นะคะ
นี นะจ๊ะมาถูกทางแล้ว
ได้เลยไม่แน่เดี๋ยวปีสองนะซีดีอาจจะไปมาภาคสองไปสัก
เออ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 
ส
นิดหนึ่งส
ไปรับ
าธ
า
เชิญ
ุ
ธุ
ไปรับเชิญนะจ๊ะอ่ะแล้วมีอะไรอย่างอื่นไหมนอกจากเล่นหนังมีแค่นี้
นะคะ
ก็
ที่สุดแล้ว
จริงๆก็อยากลองทำทุกอย่างครับ
ทำทุกอย่างเลยเหรอ
<laughs> ซิทคอมละครเวทีก็อยากลองครับแต่ว่าก็รู้ว่าความสามารถตัวเองยังยังอาจจะไม่ถึงครับก็ต้องลองพัฒนาไปเรื่อยๆก่อนครับ
อืมซีดีเคยแบบว่าได้มีโอกาสเล่นแบบทางด้านการแสดงอะไรมาก่อนบ้างไหมคะ
อืม เรียน acting มีไหม
ไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยเลยใช่ไหมอืมแล้วเวลาแบบว่าไปเวิร์กช็อปกับครูเอแล้วเป็นไงบ้างอะ
ครับ ใช่ ก็เวิร์กช็อปกับครูเอก็จะ
ครูเอ
เจาะความรู้สึกในเพลงมากกว่าครับว่าเราจะถ่ายทอดออกมายังไงมากกว่าครับยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าแบบ
อืม
acting ยังไง
ร้องไห้นะหรืออะไรอย่างนี้ยังไม่เคยขนาดนั้นครับ
อุ้ยหนูไม่ต้องร้องไห้หรอกจ้ะ
อืม
ครับ
หนูสนุกสนุกแบบนี้ดีแล้ว
ครับผม
อ่า
นะ อ่ะมา The Star Daily บ้างวันนี้
ครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างนะเราบอกคุณผู้ชมนิดนึงให้น้องซีดีทำหน้าที่พิธีกรบอกคุณผู้ชมวันนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อ
The Star Daily ของเรา
อ๋อครับก็เมื่อวานผมได้ได้ได้ไปเจอพี่กั้งกับพี่เต้มาครับก็
ค่ะ
ก็เห็นว่ามีเลือกเพลงสามสิบนาทีมินิคอนครับก็
อ๋อ ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะตรีมเป็นยังไงของแต่ละคนนะครับ
อ่ะลองไปดูซิว่า
อ่านี่ไปดู
อันนี้พี่
เขาเลือกเพลง
ซิ
กั้งครับ
อะไร
รักที่มันหายไป
อ๋อนี่เป็น
หายไปจากใจมันนานแสนนาน เธอทำให้ฉันรู้สึก ว่ามีหนึ่งคนอยู่เคียงข้างกัน แม้ว่าตัวฉันจะเป็นเช่นไร
แล้วก็เริ่มขาดแล้วไง อนาคตสุดมันมั่นใจเธอเป็นแฟนฉันอดีตแฟนบอกแล้วกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังไม่เชื่ออยู่ได้ อีเมลก็ถูกล้างยังบอกไม่ใช่หลักฐานที่ชัดแจ้งก็ยังคิดยังคิดมากฉันยังมีคนไม่คุยกับเขาอยู่บ้าง
อ่า
เออนะคะ
ไหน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 แล้วเมาส์หลังกล้องว่าไงนะเมื่อกี้
ครับ
บอกว่าเพลงเมื่อกี้นี่คืออะไรนะคะ
เพลงเมื่อกี้คือเพลงที่แฟนคลับเลือกครับว่า
แฟนคลับเลือก
อยากอยากให้พี่กั้งร้องเพลงอะไร
อ่
ครับและพี่
อืม
า
กั้งได้ร้องเพลงรักเธอคนเดียวเท่านั้น
ใครร้องนะใครร้องนะ
ว้าว
พี่กั้งครับ เจมเจมจิครับเจมจิพี่เจมจิครับ
พี่
เป็น
พี่ก็มัวแต่ขำไม่ได้แก้มุกให้น้องเลยนะคะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้แหละเขาจะมีการประกาศแล้วว่าที่เราร่วมสนุกกันไปเนอะว่า
ใช่ ค่ะ ใครที่โบ
เพลงที่คุณผู้ชมโหวตมาที่จะให้น้องทั้งสองคนเนี่ยต้องร้องจะเป็นเพลงอะไรบ้างนี่เมื่อกี้น้องซีดีก็บอกแล้วว่าพี่กั้งจะได้ร้องเพลงอะไรเดี๋ยวไป
ค่ะ อืม
ครับ
ติดตามกันว่าของน้องเต้จะได้ร้องเพลงอะไร
โอ้ ใช่
ครับผม
นะคะวันไหนกี่โมงกี่โมงน้องดอย
แล้ว อ่ะมา สองทุ่มสองทุ่ม
ค่ะ
The Star Daily ทางช่อง X Channel ของเรา rerun อีกทีตีหนึ่ง rerun อีกทีอีกวันหนึ่งบ่ายโมงตรง
ใช่แล้วนะคะ
นะอ่ะมาให้น้องฝาก
ครับ
ฝากทุกอย่างอยากบอกอะไรแฟนคลับอยากพูดเลยพูดเลยค่ะ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยให้กำลังใจผมแล้วก็ คอยเชียร์คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับผมก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็จะตั้งใจทำงานทุกๆงานที่ได้รับมอบหมายครับผมขอบคุณทุกๆคนมากครับ
อื
ใจ
มนะคะ
โหวตอ่ะโหวตสองคนสองคน
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับ
ใครอยากให้ใครเป็นเดอะสตาร์โหวตนะคะวิธีแรกส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ดอกจันตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันแล้วส่งไปที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า ค่ะวิธีที่สองกดดอกจันสี่เก้าสามศูนย์ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันแล้วกดโทรออกอันนี้เฉพาะระบบโทรศัพท์มือถือนะและวิธีสุดท้ายค่ะโหวตผ่านแอปพลิเคชัน The Star ค้นฟ้าคว้าดาวส่วนใครที่อยากไปดูคอนเสิร์ตส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ทีแล้วไปที่เบอร์เดียวกัน สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า ค่ะ
นะคะและยังไม่หมดนะ
อืม
วันอาทิตย์นี้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับคอนเสิร์ตรอบประกาศผล The Star สิบนะคะของเมืองไทยนะคะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้จะจัดกันขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะตอนนี้เปิดขายบัตรแล้วนะคะจองกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ
อ่าไปเจอ
นะ
ครับ
น้องซีดีกันได้ด้วย
คะ
ครับผมผมก็ร้องเพลงได้ครับ
เอ อ จัดเต็มด้วยใช่ไหมวันนั้น
จัดเต็มครับจัดเต็ม
แฟนๆนะคะอย่าพลาดเลยทีเดียวนะคะ
อ่ะไปเจอเราสองคนได้ด้วยนะ
ครับผม
ใช่แล้วนะคะ
คะ อ่าวันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆนะมาทำให้รายการพี่สดใสร่าเริง
ปิ๊งปิ๊งเลยทีเดียว
<laughs>
<laughs> นะคะอ่ะมาเรียบร้อยวันนี้ขอบคุณทุกข้อมูลขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆใน เอส เอ็ม เอส ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้คำพูดใดในรายการสองสาวเล่าเรื่องทำให้บุคคลท่านใดไม่สบายใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะคะ
ขออภัยที่พี่แบบไม่ได้แกล้งมุกน้องด้วยนะ
ครับไม่เป็นไรครับ
เหมือนเดิมนะทำท่ารายการนะคะเราสามคนลาไปแล้วนะคะกับรายการ
ครับผม
สองสาวเล่าเรื่องอีอีสวัสดี
สองสาวเรื่องเอเอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อุ้ยมีพงกหัวด้วยรถนะ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉัน